สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใจดี สู่ผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดเนาะพี่น้องม่วนซื่นบ่เนาะ หลังเสร็จสิ้นปีใหม่ไปทางใดเที่ยวทางใดเนาะพี่น้อง นะครับ คือสิสนุกสนานกันเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีไผได้รับอุบัติเหตุ เพราะว่าเฮาอยู่ในกฎเกณฑ์นะครับที่รัฐบาลเพิ่นจัดตั้งไว้ นะครับถ้าเฮาบ่ออกนอก กรอบนอก กฎเฮาก็ปลอดภัยพี่น้องนะครับเนาะ ไปทางใดมาทางใดพี่น้อง ตลอดปลอดภัยแน่นอนถ้าเฮาเมาบ่ขับ หลับอย่าฝืนพี่น้องถ้าอยากหลับอย่าฝืนพี่น้องจอดนอนเพื่อความปลอดภัยพี่น้องนะครับเนาะผู้ลางคนก็คงสิเดินทางกลับบ้าน ผู้ลางคนก็ยังบ่ได้กลับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผู้ใดเดินทางกลับบ้าน ขอให้ปลอดภัยถึงจุดหมายที่ พี่น้อง ต้องการนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิมอบโชคให้พี่ให้น้อง เอาไว้พิจารณากันพี่น้อง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิมอบ ลาวพัฒนาให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาเอาไป เป็นทุน พี่น้องหลังจากเฮาใส่ ปีใหม่มาพอสมควร นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์พรชัยได้พี่น้องเด้อ แล้วก็มาเบิ่งย้อนหลังของอาจารย์พรชัยพร้อมว่าเพิ่นเข้าหรือเพิ่นหลุดเนาะ วันที่ห้าพี่น้อง ย่อไปเลย ห้า ทับหนึ่ง ทับหกเก้าพี่น้อง นี่ ของอาจารย์พรชัยพี่น้อง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ครับ อาจารย์พรชัยเด้อ ผู้ใดเคยติดตาม เคยเบิ่งของเพิ่นก็คงสิทราบกันดี นะครับผลงานของเพิ่นเด่นบ่เด่นพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับสองสำนักนี้อาจารย์พรชัยกับพ่อใจดีสลับกันออกพี่น้อง นะครับถ้าอาจารย์พรชัยบ่เข้ากับพ่อใจดีเข้าพ่อใจดีบ่เข้ากับอาจารย์พรชัยเข้า อยู่จังสี่ตลอดพี่น้อง อย่าจิ้มอย่าป๋าอย่าปล่อยกันได้พี่น้องได้กดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับมีกำลังใจคนเฮาถ้าบ่มีกำลังใจจักเพิ่นสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเพิ่นสิให้เฮ็ดหยังถ้าพี่น้องบ่ให้กำลังใจเพิ่นเนาะแต่เพิ่นก็ยังให้ ให้โชคให้ลาภพี่น้องพี่น้องบ่กล้าให้เพิ่นก็บ่รู้สิว่าจังใดมันบ่เมื่อยบ่หิวคือเพิ่นนั่งเฮ็ดเด้อ เพิ่นนั่งเฮ็ดน่ะมันเมื่อยพี่น้องแต่พี่น้องจับโทรศัพท์ขึ้นมาแค่กด นิ้วโป้ คอมเมนต์เข้ามาทักทายพี่น้องแค่นั้นล่ะ นะครับก็มีความสุขแล้วเพิ่นก็มีกำลังใจแล้ว อาจารย์พรชัยวิ่งบนล่างพี่น้อง เจ็ด แปด นะครับนี่คือของอาจารย์พรชัยนะครับ ที่ วิ่งบนล่างให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันนะครับ มาเบิ่งจับคู่พี่น้องจับคู่ จับคู่ของอาจารย์พรชัยงวดประจำวันที่สองที่ผ่านมา กับเพิ่นสิเป็นจังไดเข้าหรือหลุดเดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องจับคู่ให้เพิ่นก่อน อาจารย์พรชัยจับคู่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า นี่คือแนวทางของอาจารย์พรชัยจับคู่ให้พี่ให้น้องชุดที่หนึ่งมาเบิ่งชุดที่สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า นี่คือแนวทางของอาจารย์พรชัยนะพี่น้องนะจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งย้อนหลังของอาจารย์พรชัยกันพี่น้องเดี๋ยวใส่ อ่าขีดเส้นใต้ ให้พี่น้องได้เบิ่งสวยงามซะก่อนพี่น้องนะครับเนาะ ว่าเพิ่นเข้าหรือเพิ่นหลุดของอาจารย์พรชัยงวดที่ผ่านมาของงวดประจำวันที่สองพี่น้องนะครับ พี่น้องที่เคยติดตามพี่น้องที่เคยเบิ่ง พี่น้องบ่พลาดแน่นอนล่ะติดตามเพิ่น นะครับ นะพี่น้อง แนวทางของอาจารย์พรชัยนะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นเรียบร้อย นะครับ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ พี่น้องครับมาเบิ่งย้อนหลังของอาจารย์พรชัยนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ วันที่สองที่ผ่านมาลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยวิ่งหกกับเจ็ดบนล่างเด้อ จับคู่หกหนึ่งหกสองหกสามหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้าพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาออกอย่างบัติพี่น้องสามหก สองสามหกและก็หกสอง สามตัวออกหกสองหก หกเออนั่นแหละพี่น้อง หกสองหก แต่อาจารย์พรชัยเขาทั้งบนทั้งล่างแต่เป็นโตกลับพี่น้อง นะครับเนาะ นี่คือความสุดยอดความแม่นยำพี่น้องของอาจารย์พรชัย นะครับมาทั้งบนทั้งล่างแม้กระทั่งตัววิ่ง พี่น้อง ทั้งบนทั้งล่าง พี่น้องสุบกล้าให้กำลังใจบ่พี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางสองสำนักนี้ มีพี่มีน้องท่านจะให้กำลังใจ นะครับขาดกำลังใจ พอใจดีกับอาจารย์พรชัยกับทอคือกันสำนักใหญ่ๆกับบ่ได้ให้ปานนี้พี่น้อง นะครับ ให้เขาไปเบิ่งเลยพี่น้องเข้าไปดูในช่องเลยนะครับว่าจริงหรือบ่จริง นะครับ มี YouTube ให้เบิ่งเข้าไปเบิ่งเลยจริงไม่จริงพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งของตองวดของวันที่ห้าคือวันจันทร์นะวันจันทร์มกรานะครับวันจันทร์มกราสองห้าหกเก้า ของปีใหม่เฮานะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา อาจารย์พรชัย เพิ่นจับคู่ยังให้พี่ให้น้องนะครับจับคู่ ก็จับให้แล้ววิ่งก็วิ่งให้แล้วพี่น้องวิ่งเจ็ดกับแปดบนล่างพี่น้องจับคู่ให้ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าพี่น้อง พี่น้องครับนี่คือความ แม่นยำบ่มั่นคงบ่เชื่อถือได้บ่ไว้ใจได้บ่แคปหน้าจอไว้ เอาไว้เป็นสักขีพยานพี่น้อง พี่น้องครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีชัยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ